สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนายชมพงษ์ปัญญาไกลนะครับในส่วนของอากาศบ้านเราจะเป็นเพลินนะครับเรามาเลยพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับที่เวลาตีหนึ่งนะครับก็ยังคงมีตัวพายุดีเปรสชันนะครับอยู่ทางด้านของอ่าวเบงกอลนะครับตัวนี้ก็ทำให้ลักษณะฝนนะครับ ยังมีค่อนข้างเยอะๆนะครับในทางด้านของภาคใต้บ้านเรานะครับ พอเรามาดูในภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่เวลาตีเก้าสามสิบนาทีนะครับก็เห็นกลุ่มเมฆค่อนข้างเยอะหน้าแน่นนะครับอยู่ทางด้านของทะเลอันดามันนะครับเรารวมถึงทางด้านของภาคใต้ตอนบนนะครับทางด้านหน้าชายฝั่งของจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ พอภาพเรดาร์ตรวจการชุมพรนะครับที่เวลาตีเก้าสี่สิบห้านาทีนะครับตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอำเภอ บางสะพานบางสะพานน้อยนะครับแล้วก็ที่จังหวัดชุมพรนะครับทางด้านของอำเภอปะทิวนะครับ ในส่วนของภาพเรดาร์ตรวจอากาศสถิงป่าจังหวัดสงขลานะครับก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับบริเวณจังหวัดยะลาและก็นราธิวาสนะครับ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดของแหลว่านะครับอยู่ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับวัดได้ สามสิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับในช่วงของอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับวัดได้ ยี่สิบสองจุดหก องศาเซลเซียส รายงานปริมาณฝนสถานีสี่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ตีเจ็ดแล้วว่านถึงตีเจ็ดเมื่อเช้านะครับก็ ฝนส่วนใหญ่นะครับมีฝนกระจายตัวค่อนข้างเยอะดีนะครับบริเวณทางด้านของภาคใต้ฝั่งออกนะครับโดยภาพรวมนะฝนจะเป็นอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วมีฝนหนักในทางด้านของจังหวัดชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงนะครับและฝนที่มากที่สุดนะครับก็อยู่ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัดได้ ห้าสิบสี่จุดแปด มิลลิเมตรนะครับ มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับแล้วมีฝนหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็ชุมพรนะครับในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้คลื่นนะครับมีความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองอาจจะสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับก็ในวันนี้นะครับทางด้านของพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับต้องมีความ ระมัดระวังในการเดินเรือนะครับถ้าเห็นกลุ่มฝนฟ้าคะนองก็ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ มาถึงคาดหมายสภาพอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งตอนบนนะครับ ทางด้านของวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนอยู่ในเขตร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับพอตั้งแต่ตอนเช้าไปนะครับฝนก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ ในส่วนของลักษณะลมนะครับในระยะนี้ยังคงเป็นลมลมอ่อนอยู่นะครับในวันนี้ตอนเช้าเป็นลมใต้นะครับพอตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามไปก็เริ่มเป็นลมตะวันออกตะวันตกเฉียงใต้เข้ามานะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับวันนี้ฝนก็ยังค่อนข้างเยี่ยมมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่พอตั้งแต่ตอนเช้าไปครับฝนก็แนวโน้มที่จะน้อยลงนะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน